สวัสดีครับวันนี้พบกับ Biwkin แล้วนะฮะกับเกม Stay Alive นะในโหมดทำลายล้างก็คือโหมดวางระเบิดนั่นเองแล้วผมเป็นฝ่ายตำรวจนะส่วนกิ๊บเป็นฝ่ายโจรแต่ผมเกลียดเปิดลำโพงนะก็เลยขอพูดคนเดียวดีกว่า แต่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวดูก่อน โอเคนะตอนนี้ฮะเราเราอยู่ณที่แห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมจะได้กินคิวตลอดนะอยู่แถวๆนี้ ใครเดินโดน first blood วะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเดิน เสียงเดิน เสียงเดินนี่มัน ไม่ใช่ของฝ่ายแล้ว เฮ้ยมึงมาวางระเบิดตอนไหนวะ เฮ้ยตายตายซะมึงตายซะเอือหลับเลย มากลัวเวลาเนี้ยเปิดลำโพงแม่งเลย ลองเทสเสียงหน่อยสิครับ คุณกิฟซี่
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคครับประมาณนี้ครับถือว่าเสียงกำลังดี ตูมเกือบไปโกโก้คันแล้วครับ จบไปแล้ว
วันนี้ถ่ายทำอยู่เหรอ
ครับผมใช่ครับ มีเสียงเล่าให้หน่อยดีกว่า ตอนนี้นะฮะ บุกไปเลยกลัวเชี่ยอะไร ที่ซุ่มประจำเราครับตรงนี้ครับ โอ้ยแล้วพวกมึงจะมาอยู่อะไรตามกูเนี่ย ขอโทษนะฮะที่ทำให้เห็นเต็มจอไปได้ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะกล้องแม่งอย่างนี้ไม่ทัน <laughs> เริ่มยิงแล้วครับ เอือกิฟเซียบโดนยิงตายห่าเลย มาออกไปบู๊ดีกว่า ไปเร็วเร็วเร็ว เอ้ยไม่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 เพื่อความปลอดภัยเราอยู่ที่ฐานเอ ฐานเอฐานจ้าใครเอ่ย อือหือใครเอ่ยครับใครเอ่ยครับเอือหลับเลย เอ เอ ตัด เราไปดูคนอื่นเล่นกันดีครับเราอยู่คนละฝ่ายนะผมกับคุณกิฟซี่ นะเดี๋ยวผมจะลอง กูว่าละเดี๋ยวผมลองปรับตั้งค่าครับจอ สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เกิดอะไรขึ้น ปรับ อืมมันก็ยังไม่เต็มจออยู่ดี หกสิบเปอร์เซ็นต์เออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ปรับ โอเคฮะ พอจะเห็นได้เกือบทั้งจอแล้วฮะ พอจะแต่ยังไม่เห็นเกือบทั้งจออยู่ดีเฮ้ย เรียบร้อยครับตำรวจชนะครับตอนนี้ครับก็เสมอกันหนึ่งหนึ่ง แหมถึงผมจะไม่ค่อยถนัดนะแต่ผมทำเพื่อรายการจะได้เห็นกันทั่วๆจอหน่อย มีเรื่องอะไรกันอ่ะเอื้อ มีเรื่องอะไรกันกูกูถามกูไม่ตายห่าเลย ควงปืนเล่นครับ <laughs> ลองฟังเสียงเดินนะ เอ้ยเสียเสียเสีย มึงเฝ้าประตูยังไงวะฮ่าฮ่าโบโบโบ เดี๋ยวเจอกูหน่อยพวกมึงพวกหน่อย แม่ ไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลย ที่ตอนถ่ายรายการไม่ได้คิวเลยเว้ย เล่นปกติ ตุ้มตำตุ้มตำ สนุกสนานเลยครับเราเดินตามตัวละครหญิงนี้คนนี้ไปครับเขาดูท่าจะเก่งครับดูมีภูมิฐานดีเราตามไปเลย มา ตรงนี้แหละครับรอแดกคิว เอื้อคุณกิฟซี่ครับหลับไปแล้ว หนึ่งชีวิตนี้ต้องไป เอื้อคัตเตอร์ครับโดนคิวเฮ้อสมหน้ากูเกลียดมึง อ้าวครับเหลือคนเดียวอย่างนี้ครับเราต้องเราต้องออกไปบูครับ
อย่างนั้น
ไม่ทันได้ออกไปบูกูตายเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ตายก่อน
อืม โอเค
โอเคฮะ
อย่างนั้นเลย
ตานี้ฮะเราขอออกไปบูฮะเราทนไม่ไหวละหลังจากที่หลบมาหลายตาขอไปบูครับตานี้ บูล้างผ่านเลยทีเดียว เฮ้ยไหนไหนไหนจะตู้ไหน เรียบร้อยครับได้คิว อาจารย์ ใครเอ่ย เรียบร้อยครับชนะครับอย่างง่ายดาย กำหนดไว้ที่สิบสามเกมนะครับครับสิบสามเกมเสร็จปุ๊บใครได้สิบสามเกมก่อนก็ชนะไปเลยอ่ะ นะวันนี้เราออกไปบู๊อยู่แล้ว ถ่ายรายการมันจะหลบไม่ได้หรอกฮะ มันต้องออกไปบู๊ครับการบู๊คือการจิตมีจิตวิญญาณ เอ้ยแต่ฐานเอไม่มีใครเฝ้าเลยเปล่า เออ เฮ้ยหลบสักหน่อยก็ดีนะอืม เฮ้ยจะปั๊บไม่มีใครอยู่หลังกูใช่ไหม เอือตำรวจไม่เหลือสองคน พอกูลบ เราต้องเราต้องควบคุมสติครับเหลืออีกแค่เหลืออีกหนึ่งนาทีครับในการที่เราจะชนะได้หรือไม่ โจเหลือหนึ่งตำรวจเหลือสองครับก็ยังไม่น่าไว้วางใจอยู่ดี ผมขอเงียบแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ชัยชนะชัยชนะครับได้มาครับผมครับ <laughs> ชนะได้ไม่ยากครับ แหม่แหม่ โอเคฮะเพราะฉะนั้นครับก็อย่างที่เห็นนะครับเราหลบเนี่ยแหละครับเจริญสุดแล้ว อือ เสียคนละหารไปคนละหนึ่งนะเราสองคนนะ พบระเบิดซีโฟงั้นเหรอ <laughs> ช่างแม่ง <laughs> เออคุณเก็บซีครับตายไปครับเรายังไม่ได้เจอเขาเลยครับอืม เออกูรู้แล้วเขาระเบิดซีโฟเออมึงจะย้ำเชี่ยแลกหนา เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ตำรวจนี่อาจจะชนะหรืออาจจะแพ้ได้ครับ แต่ชนะครับ <laughs> Let's go เดี๋ยวผมวางไว้ไปด้านล่างนะใครอยากเล่นก็สามารถเล่นกันได้อาจจะเจอผมในเกมก็ได้นะฮะอาจจะ วิ่งโชว์กากแจกคิวอยู่ก็ได้ก็ใครจะไปรู้ <laughs> เออคือตอนนี้ครับคุณกิฟซี่ครับตายอีกแล้ว <laughs> ตายบ่อยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้บู๊ล้างผ่านอะไรเลยครับ คุณกิฟซี่ครับเขาได้ ศูนย์คิวครับส่วนผมได้อยู่สักสองคิว เอาเอา อะไรครับยังไม่ทันเริ่มยิงเชี่ยเลยเนี่ย เปลืองกระสุนนะพวกมึงเออ เล่นเชี่ยอะไรไม่เข้าเรื่อง พอตานี้ขอไปบู๊แล้วกัน เห็นท่าไม่ดีค่อยกลับมาโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย แม่นึกว่าพวกนึกว่าพวกฝั่งข้ามปะโถ อยู่ในกัน แล้วก็ตกมาซะนะ โอ้ยเชี่ยเกือบตาย ดีเนี่ยกูมูเมนต์เก่ง มูเมนต์ได้อยู่ ต้องออกไปบูครับไม่ได้หรอกครับหลบทุกตาไม่ได้หรอกนะเราต้องออกไปบูซะมั่ง ไปตรงๆนี้แหละครับเพราะกูเชื่อไม่อยู่นี้ โอ้ยจุด A จุด B พอ จุด A อยู่ใกล้สุดพอเราไม่ใช่จุด A ก่อน เฮ้ยไม่ใช่จุด A จุด A ไม่ใช่จุด F เออหลับเลยไอ้โฮลี่ บี เราพิมพ์บอกไปครับ เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย กูระเบิดดีครับไม่งั้นเกินโกคันนะมึง เออตายแน่ระเบิดเกินโกคัน ตามตายหาหมดครับ ไม่เป็นไรครับขอตายดีกว่า นอนนี่ครับตำรวจนำแปดสองนะฮะ ตำรวจได้แปดโจรได้สองนะฮะ ไม่แน่นอนนะครับใครจะแซงขึ้นมาก็ได้ โจรตายไปหนึ่งครับ ครับลงไปเลย ออกไปบูล้างผ่านนะครับ กิ๊บเอ๋ยจงตายไปซะเออคือจบไป ได้มาสิบคริสตัลเลยเออ ไม่รู้อะ จุด A จุด B กูไม่รู้อะไอ้สัสแต่ตอนเนี้ย กูหลง เอออยู่ชายแดนเลยแม่ไอ้เหี้ย กูระเบิดไม่ทันแน่เลย อ้อยแม่มึงเอ้ย ไม่ทันนะอ่ะกูเชื่อแม่งไม่ทัน กูว่าละ เฮ้ยกูจะรีบจบคลิปพวกมึงจะยืดเยื้อทำไมเนี่ย พอไม่บูละประจำอยู่จุดไหนสักจุดเดียว กูจะรู้ทันทีว่าแม่งฝังระเบิดอยู่จุดไหน เปิดอันนี้แบบวันเป็นเป็นวันจันทร์นะฮะวันนี้โรงแรมเขาจุดเฉยๆให้เพราะว่าวันเสาร์เราไปพระป่าแต่ผมไม่ได้ไป เกิดเกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย เลยได้ยินเสียงเดินครับ เฮ้ยลบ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  เอื้อเอื้อเอื้อผมเป็นหนึ่งในสองคนสุดท้ายฝ่ายของฝ่ายตำรวจ ตอนนี้ครับเรามนุษยชาติจะรอดหรือไม่ครับอยู่ที่ผมกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วครับ ตายตายโอ้ยระเบิด อือหือ เอื้อหลับเลยเฮดช็อตด้วย ผมว่าคลิปนี้ไม่จบง่ายๆแล้ว อ่าแล้วเรามาทายผลกันครับอย่ากอไปตอนท้ายนะว่าตำรวจหรือโจรจะชนะนะ คอมเมนต์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยแต่อย่าแต่ขอย้ำว่าอย่ากอไปตอนสุดท้ายนะ โอ้ยคุณกิฟหลุด เกิดอาการที่เรียก เล็กๆที่เรียกว่าหลุดครับ เอื้อหลับ ได้มาแค่สามคิวเองเหรอเนี่ย เรามาดูยิ้มสี ยิ้มสี ยิ้มสีเฮามั้งยิ้มสีเฮาเล่นกันครับ โอ้เมื่อกี้คุณกิฟหลุดแล้วครับ
ใช่แล้วฮะ
ตอนนี้ครับตำรวจเหลือคนเดียวครับตอนนี้เราจะชนะหรือไม่ครับเราต้องมาลองดูกันนะฮะ ว่า เกมนี้ครับตำรวจจะชนะหรือจะแพ้โอโอรู้สึกว่ากล้องเออรู้สึกว่าเสียงเกมเบาครับผมขอพักกล้องแป๊บนึงครับพักกล้องสามวิครับหนึ่งสอง โอเคฮะตามตามเมื่อกี้ตำรวจแพ้นะฮะ
ทำไม
ตอนนี้ฮะแปดห้าแล้วครับเอ้าแม่งตำรวจแม่งก็ออกไปคนนึงครับโอ้โหอยู่ดีใจป๊อตขึ้นมาครับ
ก็หาเข้าแทนเนี่ย
ครับตอนนี้ เราออกไปบู๊ครับ ผมเชื่อว่าฝ่ายศัตรูอยู่แถวนี้แหละ โอ้ยเฮียหลอยหลังกูเออไอ
ถ่ายอยู่ไหม
ไอโฮลี่ครับงานนี้
ถ่ายไหม
ถ่ายครับถ่ายอยู่ครับ และยี่สี่โหไม่ยืนหน้างานเอื้อ
ทำมีกากร้อนทำในจมูกไม่ใช่
ตอนนี้ครับยี่สี่โหครับยืนแปลงหน้าเง่าครับ ยืนใส่หน้ากากครับดูครับ ยืนใส่หน้ากากแปลงหน้าเง่าครับอ่าตอนนี้ครับเขาเริ่มขยับตัวแล้วครับ เขาจะออกตัวหรือไม่ครับ หรือว่าเขาจะยื้อเขาจะยื้อเวลาไว้ครับ
ไถ
อีกสี่สิบวินั่นกูว่าแล้วไปกู้ระเบิดสิครับ ไปกู้สิครับเร็วดอกเบี้ยไม่แพงถุยไม่ใช่คนละกู้อันนั้นมันคนละกู้ละอันนั้นมันกู้ตังค์นี่มันกู้ระเบิดจะบ้าตายอืม อืมตำรวจแพ้ตานี้ชัวร์ ไม่มีทางชนะหรอก แน่นอน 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 หลายครั้งด้วยกัน แน่นอนนะครับ โฮลี่ครับ ตายไหมครับ ยังไงก็ไม่ชนะครับ อู้หลับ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 ตูม เกิดโกโก้คันครับ ตูม เกิดโกโก้คันครับ ตายครับ อร่อยนะอาหารเช้า ไปครับ งานนี้ มันไม่ได้หรอกครับ แพ้บ่อยๆอย่างนี้มันไม่ได้หรอกครับ ปรับจอขนาดเล็กครับ จอเราลื่นขึ้นเยอะเลย กูเกลียดมึงคัตเตอร์
คำนี้ทำในหนังสืออ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งถามเรื่องเรียนตอนนี้ครับ
เรียนก่อนสิ
แล้วตอนนี้เขาถ่ายรายการอยู่ครับ ขอร้องครับอย่าเพิ่งตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับหืมสถานการณ์เคร่งเครียด เฮ้ยจะอืมเจอใครอยู่ในท่อเอ่ยเอือได้คิวก่อนตายครับ <laughs> มึง
ในหนังสือ
ใครแม่งขีใครแม่ง อยู่อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดกล้องฮะสามวิครับหนึ่งสองสามแล้วก็เอือกิฟตายห่าครับ แล้วกิฟแม่งย้ายมาอยู่ฝ่ายหลวงตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ในหนังสืออ่ะ
ครับครับครับทำหนังสือแล้วจบไหมครับ
เออ
แม่ถามเรื่องเรียนกับรายการครับ เด็กเรียนก็เงี้ยครับ โอ้ลีชิตลีชิตขอ reload กระสุนแป๊บ ไม่เงยจกปืนไม่ถูกทีอ๋อขวด ขวดครับขวดขวดครับไม่มีอะไรครับเฮ้ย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 ควันระเบิดไปแล้ว เอือหลับ ด้วยคนคนเดิมเลย มึงตลอดนะมึงอะ
โอ้ยนี่ก็จะทักมาเลยนักหนาวะ
สี่คิวครับ ฝังระเบิดสี่สี่แล้วครับตอนนี้ แม่งไง
โอ้ย
นะครับ ตอนนี้เรามาดูการเล่นของคุณกิฟต์กันอยู่นะฮะ
เอาปืนอะ
เอ้ย อย่ามุดท่อครับ มุดท่อจุดที่อันตรายสุดๆครับ จุด บี ครับ จุด บี ครับ
แป๊บนะฮะ
น่าเรียบร้อยครับ นะฮะ เราไปกันเลย ขวาร้ายซ้ายดีครับเราเพราะฉะนั้นเราต้องไปทางซ้ายครับ ถือกติโบราณไว้ก่อน กูคว้างระเบิดไปก่อนแล้วไม่มีใครกูไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่ากูไม่รู้ว่าคว้างไปก่อน เรียบร้อยครับ ได้คิวครับ ต่อไปครับบุกเลย ตายซะมึง double kill เลยมึงเอ้ยต้องโชว์โหนะครับ ถ่ายรายการนะครับ เราโชว์กากเยอะเกินไปไม่ดีหรอกครับ เฮ้ยตายตาย เออโอ้โหจะเอา forty kill อะตายหาก่อนเลยมึงเอ้ย <laughs> อยู่ฟรีที่ฐานที่กูคิว <laughs> ระวังด้วยครับอยู่ที่ฐานเป็นซีย่านะครับระเบิดแต้ม ฝ่ายใครคว้างวะ จะเอา forty kill อ่ะโอ้โหเอ้ยตายแน่มึงเอือกูว่าละกิฟตายซะแล้ว เฮ้ยเราดูตัวละครผู้หญิงเล่นดีกว่าครับดูท่าจะโหดแล้วปืนสีแดงเวลห้าสิบหกครับ เออยิงดีครับเออเออ กูบอกเพิ่งชมไปหยกๆไม่ตายห่านะตอนคนนี้ครับเขาหยิบปืนสีแดงขึ้นมาเป็นเวลสี่ครับแต่เล่นแบบ professional มากเลย เขาชื่อว่าโทโมโกะนะฮะ ตอนเอื้อหลับเลย ตอนนี้ครับแปดเก้าครับเออเก้าแปดนะครับตำรวจกับโจรนะครับอืมเป็นสถิติที่สูสีมาก เราตามตัวละครผู้หญิงไปครับ กูรู้ว่ามึงต้องออกมาจากรู เพราะฉะนั้นกูบุกเข้าไปเลย กูโหดไงคำตอบไม่ต้องถามเลยทำไม เฮ้ยเจ้าใครอยู่หลังไม่ใครอยู่หลังเอ้ยเจ้าใครอยู่แถวนี้ไม่มี ส่วนนั้นเดียวก็มีค่าครับต่อความเป็นความตายของเรา รีโหลดไว้ให้เต็มเสมอ นี่ครับตอนนี้เขาได้ฆ่าโจรฆ่าไปแล้ว น่าเสียใจจริงๆเนี่ย แน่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 ใครใครจะหลอยตูดเราหรือเปล่า เรียบร้อยครับเอชชอนะครับได้แก้แค้นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหโจรแม่งลอยตูดตายห่าเลย โดนโฮลี่ค่ะเออเรียบร้อยครับตอนนี้ครับหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งกับโจรครับ ใครจะชนะ โจรชนะครับ ตอนนี้ครับสถิติเก้าเก้าครับเท่ากันเลยครับตอนนี้ครับเรายังไม่รู้ผลแน่ชัดว่าใครจะชนะกันแน่ นะตอนนี้ แน่ช่วงนี้ชอบออกไปบู๊ไง บู๊ล้างผลาญเลยสะอาดเลยถุยคนละล้าง โอ้ยระเบิดดิ วางไปแล้ว ของระเบิด สี่สี่จุด บี อยู่ใกล้เราไปจุด บี ครับ
เดี๋ยวมา
โอ้ ครับครับครับตามใจ โอ้ยเฮียเออ ตายห่าเลย มันอยู่สูงเล่นของสูงเลยมึง เออโจรแพ้แน่นอนเอ้ยตำรวจแพ้แน่นอนครับงานนี้ คุณกิฟก็ไม่อยู่ครับเขาเป็นหนึ่งในสองคนสุดท้ายที่เออ เป็นหนึ่งคนสุดท้ายนะครับตอนนี้ครับที่เขารอดอยู่และตำรวจตอนนี้แพ้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ confirm เลยครับว่าละ โอ้ย แม่งเอ้ยกูทำไม ตกต่ำเสียจริง โอ้ยเลือดเหลือยี่สิบเจ็ด เอือหลับเลยซีย่า ทำแม่งเอามาหลักตุยหลังเอือ เอือกิฟตายแน่ครับงานนี้ไม่รอด เอือกำลังรีโหลดเลย แม่เงียบกันไปชั่วขณะเลยนะครับไม่มีอะไรจะพูดเพราะตอนนี้ครับ ได้ยินเสียงเดินครับ อืมเรียบร้อยครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับ ตำรวจนี่เริ่มจะ เห็นลายแล้วว่าใครจะชนะหรือแพ้ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ ส่วนผมนี่อยากจะใช้ลองใช้สไนป์แต่ก็ช่างจะอู้หูระเบิดแม่งปามาขอเอือหลับเลยกำลังจะหันหลัง เฮ้ยเซ็งจุง อ่ะคุณกิฟต์ครับเขาก็ไม่อยู่หน้าคอม อยู่อีกแล้ว กูตายบ่อยสัตว์อะ เจอระเบิดซีโฟงแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้กินเวลากี่นาทีแล้วผมว่าสิบนาทีน่าจะขึ้นได้นะสิบหกแล้วมั้งยี่สิบเปล่า ไม่รู้สิ เป็นช่วงเวลาที่รุนระทึกมากครับเสียงพัดลมก็น่าจะเป่าใส่กล้องอยู่มั้ง รีบปลดชนวนซีโฟเดี๋ยวนี้ ปลดชนวนเชียอะไรยังไม่ได้เอือ ยี่สี่โฮมครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งกับโจนะครับตอนนี้ครับใครจะชนะครับเราต้องมารอลุ้นกัน ตำรวจ ทำไมฝีมือรู้สึกฝีมือมันด้อยลงหรือเปล่าวะ เฮ้ยเปลี่ยนสไนแป๊บ นั่นแหละครับ เปลี่ยนเป็นสไนแป๊บเนี่ย โอ้ยตายตายกูต้องไม่ตายกูต้องไม่ตายครับเอือหลับเลย เชี่ยแม่งเอ้ย ปืนสั้นก็ไม่มีครับช่องนี้ เป็นการโชว์กากที่สุดยอดมาก เจี๊ยบคุณกิ๊ฟเขากลับมาแล้วฮะเราต้องดูการเล่นของเขากันอาจจะดูเหมือนเขาจะตายแล้ว เพราะฉะนั้นเราดูคนเวลเอื้อกำลังจะบอกเวลสี่สิบเอ็ดครับเราดูตัวละครหญิงก็ได้ครับเหลือแค่เอื้อหก ตอนนี้ครับ จบไปแล้วครับขึ้นยศยิ่งสามสิบยิ่งสามครับได้สิบเอก ขอโทษด้วยฮะถ้าเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ใครผมไม่ได้ตั้งใจสำหรับวันนี้นะฮะขอลาไปก่อนนะฮะไว้มาเจอใหม่โอกาสหน้าอีกคลิปอาจจะอัพไม่ค่อยถี่ค่อยบ่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ